สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้กะ 6 โมงกว่าแล้วนะครับพี่น้อง เฮ็ดรถกะใกล้แล้วล่ะครับพี่น้อง กำลังเทสระบบแอร์อยู่นะครับ ถ้าประมาณ ผมมาฮอดประมาณบ่าย 3:40 เนาะ ตอนนี้ก็ 6 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่านะครับ เช็คระบบแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์ เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้า โอ้ ครบเลย ยกชุดนะครับพี่น้อง 9,850 บาทนะครับ เหลืออีก 50 กะสิครบ 150 กะสิครบ 10,000 บาทเนาะ โอ้ เจ็บหนักอยู่ครับ เดือนนี้ส่งท้ายปีเนาะ ปีใหม่กะซอยกันหาเงินใหม่เด้อ บักหล้า รถคู่ใจเนาะพี่น้อง มันก็เป็นมือเป็นเท้าให้เฮา กะบ่ว่ากันพี่น้อง แล้วเราก็สิเมือบ้านนะครับ ไปหาเงินมาใช้หนี้ต่อ <laughs> โอ้ กะถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้อง กะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ถ้าอิหยังก่อนล่ะ ถ้าอยากสนับสนุนกะกดซุปเปอร์แตงก็ได้พี่น้อง แบบมันง่ายดีเนาะ ถ้าผู้ใดมีซุปเปอร์แตงนะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมาเทสระบบแล้วก็จ่ายเงินเนาะ ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า ไป เดี๋ยวสิไปจ่ายเงินแล้วพี่น้อง แอร์เย็นเป็นเย็นนะพี่น้อง แบบเย็นแบบเย็นหนาวเลยแหละ แต่กี้มันมีแต่ลมเนาะ ผมสังเกตมาตั้งแต่ไปลาวแล้วล่ะครับ เที่ยวล่าสุดนี่ มันบ่เย็นครับ เฮ้ย เบาตนเบาโตเลยพี่น้อง เสียเงิน นี่ครับ โตแพง คอมเพรสเซอร์ เป็นยี่ห้อนี้เนาะพี่น้อง 6,500 บาท อันนี้โตเปลี่ยนออกมาเด้พี่น้อง โตที่เพิ่นเปลี่ยนออกมา ใส่แฟบ หนักเป็นหนักเลยพี่น้อง คอมเพรสเซอร์แอร์ 6,500 บาทพี่น้อง แล้วก็เปลี่ยน เติมน้ำยาแอร์เนาะ 600 ล้างระบบภายใน แล้วก็กรองไดเออร์นะครับ 1,500 ค่าแรง 500 เป็น 9,100 บาทถ้วนนะครับ ลดลงมาจาก 9,850 เนาะ เพิ่นลดให้ นี่ล่ะพี่น้อง มันแพงนำอันนี้ล่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดปลาเพี้ยก่อนพี่น้อง เสียเงินแล้วก็หาใหม่ เดี๋ยวสิไปเฮ็ด พ่อกับแม่ลาวกินข้าว ผมเอาปลาออกจากช่องฟรีซไว้ ปลาเพี้ยที่ซื้อมาแต่ลาวล่ะครับพี่น้อง ผมเอาใส่ช่องฟรีซไว้ เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อน จั่งว่ากัน
บ่ได้บ่นำไม่ให้
ทูจ้าก่อนได้ไหม ทูจ้าก่อนได้ไหม ทูจ้าได้ไหม
ใส่สวยๆ นะ
จ้าสวยแน่ได้ไหม
กินไข่ตุ๋นไง
ว่าได้กินไข่ตุ๋นเด้
โอ๊ย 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 จักสิทธิ์หยังล่ะ
ผักไทยกับลาบปลาเพี้ยมาเด้อพี่น้อง มากินข้าว อีแม่ลาวเฮ็ดล่ะ ว่าลาวเฮ็ดไป มันแช่ในตู้เย็นหลายมื้อ ไส้มันเป็นแนวอื่นล่ะ เฮ้ย มันสิเหี่ย น้องไอเฮ็ดดีๆ
แต่ว่าก็มัน
ฮะ ฮะ
เนี่ยเนาะ มันส้ม
เอา เอาอยู่บ่เนี่ย
ใส่
จ้ำ เออ
ใส่ของมัน
ใส่ข้าว ซดน้ำ ซดดีๆ
ว่าเขาโรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ซด เออ อุ้ย เก่ง ตบมือนำ ตบมือนำ ตบมือนำไวๆ
คือเสีย
เฮ้ย
มาพี่น้องมากินข้าว มาพี่น้อง ผักบ้านเฮา
เราขอของลูกชายเราครับ
ลาบแบบสุกเด้อพี่น้อง บ่ได้ลาบดิบ มันมาแช่ตู้เย็นเนาะ คุยกับผักไฮครับ
ใส่เขาไม่ได้ลูก
มันไม่สมๆเลย
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ จ้ำ จ้ำ เออ แซ่บปะ แซ่บปะ
จะไปเรียกขั้นซ้อน
จักน้ำเย็นน้ำร้อน นี่ก็มีนะพี่น้อง โตบักใหญ่ 2 โล โตโลปลาย
เอา เอา เอา
โล 7 ขีด
แมวกินแล้ว
บ่ กินข้าวไป
นั่งเฮ็ด
ผักกาดแห้ง
ว้า เอาข้าวใส่บาตร
หืม
เอาข้าวใส่
อาหารให้ ครับปะ
พอ พอ หัวปลามัน
ยุบ
มาเลย ขนาดจับคู่คนไทยนี่นะ คนไทยลงเสือหลายคนหมด หน้าตาบ่ดีนะ หน้าตาดี เออ คนได้
สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง วันจันทร์เนาะ ที่ 2 ธันวานะครับ ตอนนี้ก็พาพ่อมาหาหมอนัดนะครับพี่น้อง อยู่โรงพยาบาลเครื่องในนะครับ มาจับบัตรคิวครับ ว่างหั้นพี่น้อง มาตั้งแต่ตี 5 ออกจากบ้านตี 4 กว่านะครับ มาเข้าคิวตี 5 เขาเริ่มจับ เริ่มรันบัตรคิวตี 5 ครึ่งครับ อันนี้ผมได้คิวที่ 16 เลยครับพี่น้อง อันนี้ประมาณ ตอนนี้ก็ 6 โมงอะครับพี่น้อง คิวคือสิแม่นประมาณไป 100 กว่าแล้วครับ จักหลายบ่หลายพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นมื้อหมอนัดนะครับ ของผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ ก็คือเบาหวานกับความดันนะครับ ก็ผมมาจับให้อีพ่อนะครับ เลายืนโดนเลาปวดขาเนาะ เอ้ย เอ้า คือเป็นแนวนั้น คือบ่ค่อยเว้ากันน้อ สงสัยสิเว้าบ่เข้าหูกันละมั้ง ตกใจ เป็นหยังคือเป็นแนวนั้น เอ้า เอ้า <coughs> ผมก็เบิ่งบ่ทันเด้อว่าหั้นพี่น้อง ว่าผู้ใดเริ่มก่อนอิหยัง เพราะว่าผมก็คาแต่เว้าอยู่ คาแต่แนมกล้องอื่นเนาะ พอดีกล้องมันแพนไปหั้นเนาะ
แก้ไขได้ บ่แม่นมาเฮ็ดจังซี่ ไปเสียบัตรคิวเพื่อจองคิว แต่เขาบอกว่าใส่บ่ได้ บอกแล้วมาเฮ็ดไหม
อ๋อ คนนี้เพิ่นมาเสียบบัตรคิวเนาะ เพิ่นมาเสียบบัตรคิวแล้ว มันบ่แม่นเจ้าหน้าที่นะครับ โอ้ อ๋อ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังพี่น้อง ก็คือคนที่เสื้อดำๆ น่ะพี่น้อง เพิ่นมาเสียบบัตรคิวให้พวกผู้เฒ่าตั้งแต่เช้าๆ พู้น ทีนี้เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นเจ้าหน้าที่เนาะ แล้วทีนี้มันเฮ็ดไปประมาณ 10 กว่าคิวนี่แหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามีระบบของเขา เพิ่นกดบ่ถูกระบบนะครับ คิวมันบ่รัน แล้วทีนี้มันผิดไปประมาณ 10 กว่าคนนี่แหละ มันก็ต้องได้มาเฮ็ดใหม่เนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็ขี่รถออกไป ตั้งแต่ตี 5 ตี 5 10 นาทีพู้นล่ะ ผมก็บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าผมว่ามันบ่แม่นเจ้าหน้าที่ สงสัยพ่อใหญ่อะ ลาวก็สิเว้าประมาณว่า ไอ้ มากดบัตรคิวบ่แม่นเจ้าหน้าที่อิหยังประมาณเนี้ย เพิ่นก็เลยสูนมั้ง พ่อใหญ่เสื้อแขนยาวดำๆ น่ะ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิเมือสีข้าวถ่าเนาะ แล้วก็ให้อีพ่อลาวถ่าหาหมออยู่นี่ แล้วแหละก็สิแล้วประมาณ 11 โมงแล้วพี่น้อง จั่งสิกลับมาฮับลาวใหม่นะครับ ผมก็สิไปฮับข้าวไว้สีก่อนครับ เพราะว่ามื้อนี้ ปกติก็สิ อีพ่อลาวสิไปฮับมาไว้ให้ผมสีล่ะ มื้อนี้ก็สิไปฮับเองสีเองนะครับ ไป จนแจ้งพี่น้อง มาตั้งแต่มืดๆ เนาะ ตะเว็นขึ้นดวงบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง 6 โมง 10 นาทีเนาะ ตะเว็นขึ้นดวงใหญ่เลยครับพี่น้อง ยามนี้เขาไปกางเต็นท์กันเนาะพี่น้อง เริ่มหนาวแล้ว หนาวมาแล้ว ตั้งแต่ผมกลับมาจากลาววันที่ 27 28 นะครับ ยามนี้แหล้วเขาไปกางเต็นท์อากาศดีอะพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับ อู้ ตะเว็นดวงใหญ่แฮงครับ อยู่พระใหญ่บ้านเอนะครับ ตำบลเกาะเอ อำเภอเขื่องนะครับ งามแฮง โดนๆ เทื่อได้เห็นเนาะ สำหรับพระดวงอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก่อนใครในสยามนะครับ อยู่ที่อุบลนะครับ ผาชนะไดนะครับพี่น้อง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผาชนะได หม่องนั้นล่ะครับพี่น้อง เขาไปเบิ่งกางเต็นท์เบิ่งตะเว็นขึ้นนะครับ ก่อนหมู่นะครับ อ่ะ พี่น้องเมือบ้านกันครับ ผมสิเว้าเรื่องให้ฟังให้ละเอียดกัน เอาละครับพี่น้อง กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะ เหตุการณ์ภาพกีฬามันๆ นะครับ อยู่โรงพยาบาลเขื่องในนะพี่น้อง เฮ้ย ก็บ่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงเนาะ บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็ตามนะครับพี่น้อง แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบ ผมก็บ่ได้ตั้งตัวเนาะ ว่างหั้นนี่ แบบว่าบ่ได้ตั้งใจถ่ายพร้อมนะครับ ก็ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งคิวนะครับ ที่ไปรับพาอีพ่อไปหาหมอ หมอนัดเนาะครับพี่น้อง มันก็ต้องไปจับบัตรคิวนะครับ เขาจะนัดเป็นมื้อนะครับ ของผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ อย่างที่บอกเนาะ ว่ามื้อนี้เป็นของตำบลนี้ ตำบลนี้นะครับ ในอำเภอเขื่องเนาะ เขาก็สินัดเป็นมื้อเป็นมื้อไป แต่ละตำบล ตำบลเนาะ ก็ประมาณ ผมได้คิวที่ 16 ครับพี่น้อง ก็สิเว้าให้ฟังก่อนหน้านี้ก็คือ ผมก็ไปยืนต่อแถวตั้งแต่ตี 5 พู้นล่ะพี่น้อง ก่อนตี 5 เนาะ เพราะตอนตี 5 นะครับ มันสิมีผู้ชายผู้เสื้อดำนะครับ ผู้เสื้อสีดำที่มีเรื่องกันกับพ่อตู้หัวขาวนั่นแหละ ผู้ชายเสื้อดำนั่น เพิ่นว่าเพิ่นเคยเฮ็ดงานอยู่โรงบาล อยู่โรงบาลอื่นมาก่อนนะครับ แล้วทีนี้เพิ่นก็มากดบัตรคิวนั่นแหละ เพิ่นก็มากดให้คนที่อยู่คิวก่อนหน้าผมอะครับพี่น้อง คิวก่อนหน้าผมนี่สิเป็นผู้เฒ่า ผู้หญิงประมาณห้าหกคน เพิ่นกดไป แล้วทีนี้มันกดเลือกฟังก์ชันบ่ถูกเนาะครับ แล้วก็เพิ่นบ่แม่นเจ้าหน้าที่ของโรงบาลนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปกด กดไปประมาณหกเจ็ดคนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าบ่เกิน 10 หรอก แล้วทีนี้มันทำให้พวกกดแล้วน่ะ ออกไปหม่องอื่น แล้วทีนี้พ่อตู้หัวขาวน่ะ น่าสิแบบ ลาวก็สิหนึ่งในหกนั่นแหละ หนึ่งในหกบ่เกิน 10 นั่นแหละ ลาวก็ได้มาต่อคิวใหม่ก็สิพู้นละ คิวลาวก็สิเกือบ 100 พู้นละพี่น้อง เพราะว่าลาวก็สิแบบ ลาวก็สิจ่มนั่นแหละว่า เออ บ่แม่นมาเฮ็ดหยังนั่นนะ พอดีผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะ เพิ่นต่ออยู่หลังพ่อตู้ มันมีคนคั่นกลางผู้หนึ่งนะครับ จั่งสิเว้ากันไปกันมาก็สิบ่ถูกหูกันซั้นตั่วครับ เหตุการณ์มันต้องเป็นจั่งซี้นะครับ เพราะว่ากว่าเพิ่นสิได้ตีกันนะครับ นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเกิดเรื่องกันขึ้นนะครับ ผู้เฒ่าเขาเจ้าที่กดได้บัตรคิวแล้วเขาเจ้าก็นึกว่า เออ มันแม่นนะครับ จริงๆ มันบ่แม่นนะครับ บัตรคิวที่ปริ้นออกมา มันก็ต้องให้มาต่อคิวใหม่ มันก็ได้รับผลกระทบนั่นแหละพี่น้อง แบบว่าเขาเจ้าก็สิว่าให้นั่นแหละ เพิ่นก็สิบ่พอใจ ก็สิ พ่อตู้ลาวก็เปิดก่อนเนาะ <laughs> พ่อตู้ลาวเฒ่ากว่า ลาวก็เปิดก่อน <laughs> อ้าย ผมก็ ตอนแรกผมบ่เห็นซ้ำเด้ ผมได้ยินแต่เสียง ผมก็เลยแนมไป พอดีเลยกับถ่ายอยู่ใส่กล้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวมัน 6 โมงกว่าละ 6 โมงครึ่งละ สิได้ไปเอาข้าวละพี่น้อง ไปเอาข้าวมาสีเนาะ เพราะว่าไปเอาข้าวมาโฮมกันแล้ว จั่งสิสีเทื่อเดียวนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอารถไปซ่อมมา มากินข้าวแลง แล้วก็ตื่นเช้ามาก็พาพ่อไป ส่งพ่อไปหาหมอ ไปกดบัตรคิวให้ ก็สิประมาณเนี้ยพี่น้อง ชีวิตประจำวัน ถ้ามื้อใดเป็นจั่งซี้เนาะ ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย